โดยก็อยากให้ติดตามหาพ่อเพิ่นหั้นแหละพ่อเพิ่นชื่อ เอกสิทธิ์ นามสกุลพันธ์สะอาด อยู่ตำบล นาจาน โอ้
อำเภอหยังอะนะเอื้อย
อำเภอกาฬสินธุ์
โดย และ
ตำบลกาฬสินธุ์ โดย
ลูกสาวเพิ่นบัดนี้
ลูกสาวเพิ่นชื่อเด็กหญิงนิชาดาพันธ์สะอาด
โดย แต่ว่าชื่อปู่กับย่าเอื้อยบ่จื่อเนาะ
โดยบ่จื่อและโดนล่ะ
ชื่อพี่น้องเราก็บ่จื่อ
โดย บ่จื่อ
เสียดายเนาะพี่น้องเอ้ย สบายด
สบายดี
สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเนาะบ่ว่าสิในและก็ต่างประเทศพี่น้องก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวลาวสตูดิโอคือเก่าพี่น้องแฟนเพจบ่าวลาวสตูดิโอเด้อพี่น้องฝากไปกดติดตามให้แน่พี่น้องถ้า FC ท่านใดเนาะอยากให้ซุมเฮาตามก็ทักมาทางแฟนเพจได้พี่น้อง
โดย
บ่าวลาวสตูดิโอเด้อพี่น้องเด้อเนาะก็คือมื้อนี้เนาะพี่น้องก็คือมีเอื้อย คนหนึ่งเนาะพี่น้องเนี่ยที่ว่าลมกันอยู่ในโทรศัพท์ตอนนี้แหละพี่น้องเพิ่นก็สิประกาศตามหาพ่อให้หลานเนาะพี่น้องเอ้ยก็คือก่อนอื่นก็มีแต่ให้เอื้อยแนะนำตัวก่อนเด้อเอื้อยเด้อ โดย
โดยสบายดี
โดยเอื้อยชื่อหยัง
ไปซื้อนางหนุ่ยไขวิไลอยู่บ้านหินแฮน
โดย ก็คือ
เมืองหาดทองนครหลวงเวียงจันทน์
โดยโอเคเนาะอ่ะ มื้อนี้เอื้อยสิประกาศตามหาพ่อให้หลานบ่
โดยแม่นแล้ว
โดยพ่อของหลานอยู่ไสตอนนี้เอื้อย
อยู่ กาฬสินธุ์
อ๋อเพิ่นเป็นคนไทยบ่
คนไทยเพิ่นเป็นคนไทย
อ๋อเพิ่นเป็นคนไทยอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์
โดย
โดยก็คือ
อยู่ตำบลนา อำเภอเมืองกาฬสินธุ์จังหวัดกาฬสินธุ์
เพิ่นชื่อจังได๋ชื่อเพิ่นน่ะนะ
เพิ่นชื่อ เอกสิทธิ์
อ๋อนายเอกสิทธิ์
นามสกุ ล โดย
ก็คือนี่เพิ่นได้เลิกลากับอันแม่ของหลานเจ้าแต่ด้นแล้วบ่
โดยแม่นแล้ว
ได้จักปีแหละ
ตั้งแต่ ลูก5-6 เดือน
ตั้งแต่ลูก5-6 เดือน
เพราะว่า โดยเพราะว่าเอื้อยเฮานี่แหละกันเอาหลานมาเองแบบบ่เลิกหั้นแหละทีแรกแต่ว่าเอาหลานมาบ้านแล้วก็บ่ไปเลยสินะ
อืม
อ๋อก็คือทางผัวเราได้เคยมาบ้านอยู่บ่
เคยมาเพิ่นก็เคยมา
มาจากเทื่อนะเอื้อย
เพิ่นมาสองเทื่อ
เคยมาสองเทื่อเนาะ
โดย
<clears throat> หลังจาก เราเอาลูกมาแล้วคือแบบพ่อก็บ่ได้มานำบ่
โดยแบบทางบ้านเพิ่นบ่ให้มาสินะบ่ให้มาเอาย้านเพิ่นมาเอาหลานไปสินะ
คือแบบทางแม่พ่อเจ้านี่แบบบ่ให้มาบ่
โดยย้านเพิ่นมาเอาหลานไปเพิ่นบ่อยากให้เอาหลานไปสินะ
อ๋อ ก็เลย เราก็เลยบ่ได้มาบัดนี้เนาะ
โดยแล้วเพิ่นก็เลยบ่ได้มาแล้วก็ติดต่อบ่ได้เลย
อืม
ทีแรกหั่นบ่ได้อยู่ติดต่อต่อได้ประมาณปีนึงนี่แหละแล้วก็ติดต่อบ่ได้เลย
โดย อ๋อติดต่อกับลาวเหรอบ่ติดต่อกับพ่อของน้องเพิ่นน่ะ
โดย โดย
ก็คือเขาเจ้าบ่ได้มีปัญหาหยังกันเนาะเขาเจ้าได้แบบแยกทางกันน่ะ อืมก็คือทางเมียลาวชื่อจั่งใดซะ เมียทางอันพ่อ ของน้องเพิ่นน่ะ
คือ แม่ของหลานหลานข้อยนี่บ่
แม่นชื่อจั่งใด
แม่
แก้วชื่อนางแก้ว
ชื่อนางแก้วบ่ตอนไปอยู่ฝั่งไทยแล้วก็ชื่อแก้วบ่
โดย
อื
คือ
ม
เพราะว่าเพิ่นออกลูกอยู่อั่นโรงหมอหนองคาย
อ๋อใบแจ้งเกิดอิหยังนี่ก็มีเบิดแม่นบ่
มีเบิดอยู่โรงพยาบาลหนองคาย
อืม
เซ็นขึ้นนั่นขึ้นชื่อนำเพิ่นหั้นแหละอยู่กาฬสินธุ์หั้นแหละ
อยู่นำผัวเนาะ
โดยแม่นแล้ว
ใบแจ้งเกิดอันน่ะชุมเจ้าเอามาแม่นบ่
โดยเอามานำ
เอามานำเนาะพี่น้อง คือแบบรายละเอียดมีครบเลยอยู่ในหั้นเนาะ เลขบัตรประชาชน13หลักก็มีเลยอยู่หั้น
มีครบ โดยมีฮอดอัน เลขที่บ้านเพิ่นพู้นแหละ
โอ
อืม้
เลขที่บ้านของพ่อน้องที่ว่าประกาศตามหานี่เนาะ
โดยว่าจุข่อยก็เคยไปข่อยก็ไปตอนนั้นเอื้อยข่อยออกลูกแล้วข่อยก็ไป
เจ้าก็เคยไปคือกัน
ฮอดบ้าน โดย
อ๋อเนาะพี่น้องเออ
สบายเลยบัดนี้ถ้ามีข้อมูล
ก็
ครบแล้วนี่เนาะ
ก็น่าสิตามหาง่ายอยู่พี่น้องเอ้ยพอดีว่า
สิบอกแม่น
ทาง เอื้อยเพิ่นนี่มีข้อมูลอยู่เนาะ
โดย
ตอนนี้หลานอยู่ไสซะตอนนี้หลานเพิ่น
หลานอยู่บ้านเพราะว่าเราบ่ได้อยู่บ้านเด้หลานอยู่บ้านเพิ่นอยู่กับแม่
อ๋อเจ้า อยู่ไสซะเจ้าไปเฮ็ดเวียกอยู่ไส
ຕອນນີ້ນີ້ຂ້ອຍມາຂາຍເຄື່ອງ ຂ້ອຍຢູ່ແຖວທ່າແຕກ
อยู่ท่าแตงบ่
โดย
อยู่แถวใต้พุ่นแหละนี่เนาะ
อยู่ โดยอยู่ใต้ แต่ว่าแม่เพิ่นหันอยู่บ้านหั้นแหละ
อ๋อ อืม
แม่เพิ่นก็ผัวใหม่แล้ว แต่ว่าอยากติดต่อหาพ่อหลานหั้น
ก็คืออยากให้หลานได้บัตรประชาชนบ่
โดยอยากให้หลานได้บัตรประชาชนแล้วให้เพิ่นอยากเห็นพ่อเพิ่น
โอ้ตั้งแต่ ออกมาเนาะเราบ่เคยเห็นหน้าพ่อแล้วเนาะ
โดย
พวกลูกพวกหยังมีจงไว้อยู่บ่จะได้เก็บเมี้ยนให้น้องเพิ่นเบิ่งอยู่บ่
มี อย่างน้อยก็มี
อ๋อรูปทั้งพ่อเพิ่นหั้นนะ
รูปทั้งพ่อเพิ่นบอกแบบบ่ได้เก็บไว้
อ๋อมี
เก็บไว้เพิ่นก็อยากเห็นปู่กับย่า
คิดว่ามีจะดอกบ่มีเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ยก็คือทั้งปู่ทั้งย่านี่อั่นเจ้าก็รู้จักบ่ชื่อปู่ย่าเพิ่น
ปู่ย่าเพิ่นนี่ข้อยบ่รู้นำแต่กี้ข้อยรู้อยู่แล้วข้อยลืมแล้วมันก็โดนแล้วเนาะ15 ปีละ รู้แต่ชื่อ
อ๋อคิดว่าเจ้ายังรู้จักอยู่ชื่อพี่น้องเราเด้ซะแบบคร่าวๆเจ้ารู้จักอยู่บ่จื่ออยู่บ่
ข้อยบ่จื่อ
อ๋อ
แต่เคยไปบ้านเพิ่นแต่ข้อยบ่จื่อชื่อเพิ่น
จื่อแต่
จื่อแต่
ชื่อพี่อ้ายเนาะ
เพิ่น โดย
พี่น้องชื่อร้านเจ้าชื่อหยังอัน ชื่อว่าจะประกาศตามหาพ่อน่ะ
อยู่ไทยหั้นเพิ่นชื่อ นิชาดา
นิชาดา
โดย
โดยนามสกุล
ใส่ นามสกุลพันสะอาด
นามสกุลพันสะอาดเนาะพี่น้อง
เพิ่นใส่
เด็กหญิงพันสาดาเนาะชื่อเพิ่นเนาะ
นะ เด็กหญิงนิชาดา
เด็ก
นิสาดา
หญิงนิชาดา
อ๋อเด็กหญิงนิสาดาเนาะพี่น้อง
โดย ปู่กับย่าเพิ่นตั้งให้เด็กหญิงนิชาดา
นิชา
โดย
พันสะอาด
ดา
เด็กหญิงนิชาดานามสกุล
พันสะอาด
พันสะอาด
พันสะอาดพี่น้องเอ้ยโอ้เนาะ เนาะพี่น้อง นะถ้า FC เนาะถ้าได้เห็นทางพ่อเพิ่นหรือว่าได้เบิ่งคลิปชุมเฮา ก็ทักมาแน่พี่น้องเอ้ย อันน่ะเพิ่น อายุเท่าใดราวๆพ่อน้องเพิ่นตอนนี้ปัจจุบัน
ตอนเพิ่นจากกันหันอายุได้24 ปี
อายุอันทางพ่อน้องเพิ่นนี่24ปีบ่
โดยตอนที่มาจากกันไปค่ะ
ตอนจากกันเนาะพี่น้องตอนจากกันน่ะ
ได้สัก
พ่อของน้องเพิ่นนี่24ปีปัจจุบันนี่ก็น่าสิประมาณ40ปลายเนาะ40 50พู้นแหละเนาะ
ประมาณ30 ปลายบ่
30 ปลายเพราะว่าเลิกลากันจักปีแล้ว
30
ตอน24ตอนนี้ก็15
โดย
ประมาณ40พู้นแหละ เนาะ
4กับ15บ่
แม่น
4
เกือบ40นะว่าง่ายๆซะเนาะ
39บ่
แม่นๆๆประมาณนั่นแหละประมาณนั่นแหละเกือบ40แหละเนาะ
39
โดย
ทางแม่เพิ่นได้ซะ เราก็เฒ่าเติบแล้วบ่
แม่เพิ่นก็บ่ได้เฒ่าแม่เพิ่นก็ได้34ปีเดี๋ยวนี้นะ
ปัจจุบันนี่34
โดย
อ๋อแสดงว่ายังหนุ่มอยู่เนาะพี่น้องเอ้ย ผัวสิ
คือเพิ่นน่ะ
แก่ก่อนหน่อยหนึ่งเนาะ
หลาน คือน้อยพุ่นนะหลานเนี่ย หลานเพิ่นอยู่นำข่อยแต่น้อยอยู่นำข่อยเพราะว่า
เจ้าเลี้ยงบ่
โดยข่อยอยู่กับแม่กับพ่อข่อยก็เลี้ยงกับแม่กับพ่อข่อยหั้นแหละ
โดยชื่อลิ้นอยู่ลาวเพิ่นชื่อจั่งใดซะน้องอันนี้นะ
เป็นอยู่ลาวอั่นเพื่อนเพิ่นเข้าโรงเรียนอยู่ลาวนี่เพิ่นก็ชื่ออั่นนางบุตรดี ชื่อนางบุตรดี
นางบุตรดี
โดย
อ๋อนามสกุลก็ใส่ทางอยู่ลาวนี่แหละเนาะ
โดยเพราะว่าขึ้นอยู่ลาวนำอยู่ไทยนำ
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาจั่งใดก็เดี๋ยวสิให้ FC เพิ่นลองตามให้เบิ่งเนาะว่าสิพ้อโตพ่อน้องเพิ่นบ่พอดีว่าทาง
โดยก็อยาก
เอื้อยเพิ่นนี่อยากให้หลานเพิ่นเห็นหน้าพ่อพี่น้องก็เลยอยากประกาศอันหาพ่อให้หลานหั้นนะเนาะ ทางแม่เพิ่นก็บ่ว่างเนาะบ่ว่างให้สัมภาษณ์เนาะ ก็คือ
โดย ต้องเคยพาไปตอนเพิ่นได้ประมาณปีปลายก็เคยพาเพิ่นไปหาปู่กับย่าเพิ่น
อ๋อปู่กับย่าก็คือสิเฒ่าเติบแล้วเนาะตอนนี้เนาะ
โดยพาเพิ่นไปหาปู่กับย่าเพิ่นหั้นแหละ ตอนเพิ่นได้ปีปลาย
เนาะพี่น้องเอ้ย ก็คือแต่ปีปลายก็บ่น่าสิจื้อติเนาะ
ก็ โดย
<laughs> เพราะว่ายังน้อยอยู่เด้ปีกว่าประมาณปี4-5เดือนนี่บ่จัก
โดยประมาณนี้แหละ
โดยเนาะพี่น้อง เอ้าก็มีแต่ ให้เอื้อยเนาะบอก ชื่อบ้าน พี่อ้ายเจ้าหั้นแหละชื่อบ้านแล้วก็ชื่อเพิ่นแล้วก็ชื่อลูกสาวเนาะว่า อันชื่อจั่งใดจั่งใดหั้นนะแบบว่าซุมเฮาก็สิ รบกวนเจ้าส่ำนี้แหละเนาะก็มีแต่ให้เอื้อยบอกมาในคลิปนี่แหละเนาะ เอาบอกมาเลยเอื้อย
โดยก็อยากให้อั่นติดตามหาพ่อเพิ่นหั้นแหละพ่อเพิ่นชื่อ เอกสิทธิ์ นามสกุลพันธ์สะอาดอยู่ตำบล นาจาน เออ
อำเภอหยังหั้นน่ะเอื้อย
อำเภอกาฬสินธุ์
โดย และ
ตำบลกาฬสินธุ์ โดย
ลูกสาวเพิ่นบัดนี้
ลูกสาวเพิ่นชื่อเด็กหญิงนิชาดาพันสะอาด
โดย แต่ว่าชื่อปู่กับย่าเอื้อยบ่จื่อเนาะ
โดยบ่จื่อและโดนล่ะ
ชื่อพี่น้องเราก็บ่จื่อ
โดย บ่จื่อ
เสียดายเนาะพี่น้องเอ้ยเราถ้าเราจื่อญาติพี่น้องทาง พ่อของน้องเพิ่นนี่ก็คือสิดีอยู่พี่น้องเอ้ย
โดย
มันแบบว่าเพิ่นก็สิตามให้ง่ายหั้นนะเนาะก็บ่เป็นหยังเนาะเดี๋ยว
โดย
ถ้ามีข่าวดีจั่งใดซุมเราก็สิแจ้งอันน่ะเจ้าอีกเทื่อหนึ่งเด้อเอื้อยเด้อ
โดยโดย
พ้อบ่พ้อจั่งใดก็บ่ว่ากันเนาะ ลองเบิ่งเนาะ
โดย
<laughs> ดีกว่าบ่ตามเนาะเอื้อยเนาะ
โดย โดย
ก็ฝาก FC ทางกาฬสินธุ์นี่เด้อพี่น้องเนาะถ้า ไผอยู่ใกล้ก็ไปตามให้แหน่พี่น้องพอดีว่าทางน้องเพิ่นนี่อยากเห็นหน้าพ่อแล้วก็อยาก เฮ็ดบัตรประชาชนพี่น้องก็บ่ฮู้ว่าทางพ่อเพิ่น ตอนนี้ไปมีครอบครัวใหม่แล้วบ่หรือว่าจั่งใดก็บ่ฮู้เนาะแต่ว่าทางแม่เพิ่นนี่มีครอบครัวใหม่แล้วเนาะชื่อเลาก็ชื่อแก้วอัน ปกติแล้วว่าที่ว่าเจ้าฮ้องกันน่ะก็บ่ได้เปลี่ยนชื่อแล้วว่า
บ่ได้เปลี่ยน
ชื่อไอ้แก้วเนาะที่ว่า เมียเก่าเพิ่นก็ได้เนาะอยู่บ้านนี่ยังอยู่ฝั่งลาวเรานี่
โดย อยู่บ้านหินแทน
อยู่
บ้าน
โดย
บ้านแทน เมืองหาดทองนครหลวง
โดย พี่น้องก็ตามที่เอื้อยเพิ่นบอกมาเลยพี่น้องเอ้ย ถ้าเพิ่นเบิ่งคลิปก็เพิ่นคือสิจื้ออยู่เนาะชื่อบ้านทางภรรยาเก่าเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะเอื้อยเนาะ
โดย โดย ได้มา
อันทางผู้ที่ว่าประกาศตามหานี่ก็เพิ่นก็น่าสิจื้ออยู่เนาะชื่อเอื้อยก็เพิ่นก็เคยฮ้องกันอยู่แล้วว่ากับเอื้อย
โดย
ชื่ออันนั้นพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นก็น่าสิรู้จักอยู่แล้วว่า
ฮู้
ชื่อจั่งใดอันน่ะ
พ่อเฒ่าหันซื่อทอง
ชื่อทองพ่อทอง
โดยพ่อทองแม่เฒ่าหันซื่อขาว
โดย ชื่อขาว แม่เฒ่าชื่อขาว
โดย
เนาะ
โดย
มีพี่น้องกันอยู่
เพิ่นก็เคย
จักคนซะเพิ่นรู้จักเบิดบ่พี่น้องเจ้า
พี่น้องข้อยนี่บ่
แม่นพี่น้องเจ้าอันทางพี่อ้ายเจ้านี่รู้จักเบิดคุคนแล้วว่า
เพิ่นก็เคยมาพี่น้องเพิ่นก็เคยมาแบบมาขอเอื้อยข้อยหั้นนะ เพิ่นก็ฮู้อยู่คันเว้าทางเพิ่นก็ฮู้โลด
โดย อ่ะเนาะพี่น้องก็ฝาก FC เนาะเบิดสุผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเนาะ เบิ่งคลิปนี้เนาะถ้าอยากให้น้องเพิ่นเห็นพ่อก็ ตามให้แน่พี่น้อง รายละเอียดก็อยู่ในคลิปแหละพี่น้องก็คือทางเอื้อยส่งรูปอันหลานเจ้ามาให้แหน่เด้อตอนยังน้อยกับตอนใหญ่เด้อเอื้อยเด้อพอดีว่าสิเอาขึ้น
โดย โดยเฮา
โดยส่งมาอีกรูปตอนยังน้อยเด้อ
โดยโดย
ตอนน้อยๆกับตอนใหญ่สิเอามาเปรียบเทียบกันเนาะ
โดย
โอเคจ้ะเอื้อยเดี๋ยวให้ทางเอื้อยเพิ่นไปหา อันน่ะขายของเด้อพี่น้องเนาะพอดีเพิ่นก็ เสียสละเวลามาร่วมกับซุมเฮาพี่น้องเอ้ยจะได้ก็ขอบใจหลายๆเด้อเอื้อยเด้อเนาะก็ขอบใจ
โดย หลายๆเนาะ
FC เบิดทุกผู้ทุกคนพี่น้องก็ตามให้ซุมเฮาเนี่ยเนาะถ้าบ่มี
โดย
FC ซุมเฮาก็ไปบ่รอดพี่น้องเอ้ยถ้า FC ท่านใดอยากให้ซุมเฮาเนาะตามหาญาติพี่น้องที่ว่าบ่ได้เจอกันก็ทักมาทางแฟนเพจซุมเฮาได้พี่น้องเฮาก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้เบิดสุผู้สุคนเนาะเอาสำหรับคลิปนี้เฮากับเอื้อยเพิ่นแล้วก็บ่าวจอนแล้วก็บ่าวน้อยเนาะก็ขอตัวลำลาพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเอาสบายดีเด้อเอื้อยเด้อ
แม่น สบายดีสบายดี
สบายดีพี่น้อง โอเค